อันนี้เรียกว่าตลาดอะไร
บ้านมอน
วันนี้เราจะมาตลาดบ้านมอญกัน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชม คนยังไม่ได้เข้ามาดู
เจ๊จะปากไหมอะครับ
ถ่ายทอดสด
เขาอยู่ไหนกันล่ะ
เรากำลังจะเดินเข้าไปในตลาด ตลาดบ้านมอญ
อ๋อเดินไปข้างบนแล้ว อ๋อ
ป่ะ นี่คือการไลฟ์สดครั้งแรก
มันเดินกลับเขาเบนบอกว่าเขานั่งรถซาเล้งไปส่ง
อ๋อ
อ้าว
เรากำลังเดินขึ้นไป อ่า
บ้านมอน
ตลาดบ้านมอญ นี่คือการไลฟ์สด YouTube ครั้งแรก
เอาเปิด
เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งกดหนีกันนะ <coughs> ยังไม่มีใครเข้ามาดู สินค้าของ
นี่ไงข้าวเกรียบที่กิ๊กชอบกิน
บ้านมอญ นี่ไง
มันจะลงมาทางนี้ไหมอ่ะ
มีข้าวเกรียบด้วย
ลง เราต้องลงมาถ้าลงมาทางนี้ก็ยังไม่ซื้อ
อันนี้ ข้าวเกรียบไฟร้อนๆเลย
ใช่ไหม เอาเลยเหรอ ปิ้งได้ถ่ายรูปได้
ฮะ ซื้อขากลับไหม
เออ
เออขากลับ ข้าวเกรียบ
โอ้นี่ไง เบนบอกว่ามันนั่งซาเล้งไปอ่ะ
ก็บอกใส่แก้วเย็นติ ดูมีกล้วย เอาไหมเอาไหม ไปเถอะไป เดี๋ยวเราจะขึ้นรถ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถสองแถวไปเอ้ยไม่ใช่รถสองแถวสิ รถมอเตอร์ไซค์ อ่ะขึ้นไปก่อน เอาไป เออหญิงขึ้นแล้วไหลหญิงขึ้นแล้วไหล
หญิงนั่ง
อ่ะ
หญิงนั่งแล้วไหล
อ่ะ
ระวังนะ
เราต้องนั่งรถสองแถวไปท่านผู้ชม เดินไม่ไหว อืม
ทำราคา
อ่า
อ๋อ
มีแห่ด้วย เอาเลิกเอาชัยเลย ดีมาก แหมบวช
ป้า
ดีเลย แน่นอน พอดีมีงานบวชพอดีเลยท่านผู้ชม งานบวชพอดีเลย
ประคองนะ
เออ วันเดย์วันเดย์
เดี๋ยวมันก็ กินแล้วก็งานบวช มันเป็นวันดีมาก
วันเดย์
แต่เอาไปกินกระถิ่นมาแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปตลาดบ้านมอญ ชม
อันนี้คนละเท่าไหร่
ขอไปขอตั้งไหน คนละสิบบาท
ไปไปทางไหนตรงไป
ครับข้างในก็เป็นสถานที่เที่ยวถ่าย
ร้านกาแฟไปตรงนี้เหรอ
ครับผม
ขอสิบบาท
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวได้ลงก่อน
ขอตั้งหน่อยมีสี่สิบบาทไหมคะขอตั้งหน่อย
อ่ะ อ่ะโอเค จอดแค่นี้ อ่ะไปเดิน
ระวังระวังรถ
อ๋อสวย
บอกว่าถ้าเดิน
ไปนี่
ถ้าเดิน
เลี้ยวไปโน่นเนี่ยไปให้เขา ก็ไม่ถอยให้กลับรถก็มันมาเสียบไว้อย่างเงี้ยจะถอยได้
อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ แบมบู ร้านกาแฟแบมบู
เออ เขาควรจะเดินไปตลาดแล้วนะถ้าเขามาลง ยังไม่น่าจอด
เราจะเดินขึ้นไปที่ตลาด ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยท่านผู้ชม